สวัสดีครับ พบกับลุงอ่ำอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการศึกษาสมุนไพร style ลุงอ่ำจากอุทยานธรรมชาติวิทยาสิรีรุกขชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ มาดูกันนะครับว่าวันนี้ลุงอ่ำจะพาไปดูต้นอะไรกัน ตามมาเลยครับครับสำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำจะเสนอสมุนไพรที่มีชื่อว่าผักหนาม ครับเนื่องจากเขาชื่อผักหนามนะครับมันก็น่าจะต้องมีหนามนะครับ ส่วนของหนามมันจะขึ้นอยู่ที่ที่ที่ใบนะครับที่ก้านใบนะหรือที่ตรงต้นของผักหนามก็มีหนามเยอะแยะไปหมดเลย นี่คือเป็นที่มาของคำว่าผักหนาม ครับสรรพคุณทาง ยาไทยนะครับที่ถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณนั้นนะผักหนามจะใช้ทั้งต้นนะครับนะเขาบอกว่ามีสรรพคุณเดียวนะในตำราคือแก้ปัสสาวะพิการนะถ้าใครอยากจะใช้นะก็ลองดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำต้องลาไปก่อนนะครับพบกันวันพุธหน้า ตามไปดูกันนะครับว่าลุงอ่ำจะนำต้นอะไรมาเสนอแก่พวกเราท่านผู้ชมทั้งหลายสำหรับวันนี้นะครับลุงอ่ำต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ